อาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลครับนี
โอ้โหอาร์เซนอลกั่บนิวคาสเซิล
คู่นี้สำคัญมาก
ก็ต้องบอกว่าทั้ง
ศึกชิงที่สอง
โอ้โหคือนัดนี้ถ้าอาร์เซนอลแพ้คาบ้านจะเป็นยังไง
นิวคาสเซิลแซงฮะ
แซงขึ้นที่สองทันทีครับ
อ่าแซงขึ้นที่สองทันที
จะบอกว่าตอนนี้จากนิวคาสเซิลเนี่ยตามอาร์เซนอลมาหลายเกมสุดท้ายครับมาไล่อาร์เซนอลทันแล้วนะอีกนิดเดียวจะถึงอาร์เซนอลแล้วนะครับสำหรับนิวคาสเซิล
ใช่ อาร์เซนอลฟอร์มตกด้วยช่วงนี้
อ่าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสถิติของทั้งสองทีมที่เจอกันมาครับ
ครับ
Head to Head ในพรีเมียร์ลีกนะนับเฉพาะในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษห้านัดล่าสุดเนี่ยเป็นอาร์เซนอลชนะสองนิวคาสเซิลชนะสองแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งนัดส่วนเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลนะครับนัดล่าสุดก็คือออกไปเยือนลิเวอร์พูลมาครับและก็เสมอกับลิเวอร์พูลมา
เสมอหนึ่ง เสมอมาได้
สองสอง โดนนำไปก่อน สองศูนย์ นะครับอาร์เซนอลแล้วก็ตีเสมอเป็น
โดนนำ
สองสอง วันนั้นเมริโน่ครับโดนใบแดงด้วยสำหรับ
อืมกองหน้า
อาร์เซนอลส่วนอาร์เซนอลเนี่ยห้านัดล่าสุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเสมอไปถึงสามเกมส่วนผู้มาเยือนอย่างนิวคาสเซิลนะครับนัดล่าสุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเปิดบ้านชนะเชลซีมาสองประตูต่อศูนย์
อืม
ห้านัดล่าสุดในลีกเนี่ย
จัดการคู่แข่งมาได้แล้ว
ถูกต้องอ่าห้านัดล่าสุดในศึกพรีเมียร์ลีกของนิวคาสเซิลนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งเกมครับอ่ะคู่นี้พี่โดมคิดว่ายังไงครับอาร์เซนอลกับนิวคาสเซิล
เมื่อกี้ไม่พับใช่ไหม
หืม
คู่นี้พับสนามบุกทั้งคู่แน่อันดับตารางคะแนนก็มีผล
อืม
อันดับสองนี่ศักดิ์ศรีมากกว่าที่สามนะ
อ่าเออก็ก็จริงนะเพราะว่าเหมือนได้เหรียญเงินกับเหรียญทองแดงอ่าถูกประมาณนี้ตอนนี้อาร์เซนอลอยู่ที่สอง
อ่าใช่ไหมใช่ไหม รองแชมป์อ่า แล้วนิวไม่เคยถึงอันดับนี้ด้วย
เอ่ออาร์เซนอลอยู่ที่สองมีหกสิบแปดคะแนนกับนิวคาสเซิลที่สามมีหกสิบหกคะแนนห่างกันแค่สองคะแนนเท่านั้นนะนัดนี้พี่โดมคิดว่าเกมจะออกมาเป็นแบบไหนฮะอาร์เซนอลกับนิวคาสเซิล
อืม คู่นี้ ผมว่าคู่นี้
อืม
มีสิทธิ์เสมอ
มีสิทธิ์เสมอค่อนข้างสูง
แต่ว่าสกอร์สูงแน่
สกอร์อาจจะสูงแน่
เดาว่าสามประตูต่อสาม
โอ้โหนี่ยิงเล่นฟุตบอลเล่นฟุตซอลเนี่ยยิงขนาดนั้นสามสาม
ยิง แต่ผมว่าเอาจริงนะ
เออ
ศักดิ์ศรีนะ
มันก็อย่างนั้นนะคือที่สองมันต้องดีกว่าที่สามอยู่แล้วล่ะ
อืม ใช่ใช่
เหมือนเหรียญเหมือนเหรียญเงินกับเหรียญทองแดงอ่ะ
ผมว่านิวคาสเซิลมีใจอยากพิชิตที่สองมากกว่า
อืม อืมอ่ะก็เป็นไปได้แต่ว่าตอนนี้นิวคาสเซิลเนี่ยก็ยังไม่การันตีที่ที่จะไปยูฟ่านะเพราะว่าหากนัดนี้แพ้เนี่ยไอ้ทีมที่ตามหลังมาเนี่ยมันตามแค่
อืมอืม แมนซิตี้ก็อาจจะแซง
อ้าวถูกต้องหลายๆทีมทั้งแอสตันรวมถึงแอสตันด้วยอาจจะแซงได้เพราะว่าแอสตัน
อืม แอตตันยากหน่อยประตูได้เสียเขาน้อย
อ่า อืมแต่ถ้านิวคาสเซิล
แต่ว่าเชลซีเนี่ยถ้าเชลซีชนะแมนยูนิวมีสิทธิ์ตกมาอยู่ที่ห้าแทน
อืม เออมันก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับสำหรับเกมนัดนี้นะครับอาร์เซนอลเนี่ยตอนนี้ตัวผู้เล่นบาดเจ็บมีไหมครับพี่โดม
อืมใช่ใช่ ใช่ อาร์เซนอลตอนนี้นะครับ
ครับ
ขออนุญาตดูแป๊บนึงนะ
อ่าเดี๋ยวดูข้อมูลสักครู่ครับตัวผู้เล่นบาดเจ็บเท่าที่ผมดูมาตอนนี้ก็จะมีเมริโน่เนี่ยที่โดนโทษแบน
ได้โทษแบนแล้วหนึ่งคนใช่ไหม
ก็คือเมื่อนัดที่แล้วไปโดนใบแดงที่เกมกับลิเวอร์พูลตอนนี้จะมีดีแคนไลท์ที่รอเช็คอาการมีทีมทิมเบอร์รอเช็คอาการไคฮาแวร์ตก็ต้องรอเช็คอาการทอสซาด้วยนะครับที่ปิดฉากฤดูกาลนี้ก็คือกองหลังอย่างกาเบรียล
จ
ส่วนทางด้านนิวคาสเซิลผู้มาเยือนเนี่ยก็เป็นโจลินตันที่ต้องเช็คอาการวิลล็อกทิปเปียนี่ก็ต้องเช็คอาการโอ้หลายๆคนนะ
เวนวัตแมน
ต้องเช็คอาการหลายๆคนนะครับ
แต่ดูแล้วตัวเต็มทั้งคู่นะฮะตัวเต็มทั้งคู่
อืม อาจจะได้ลงสนามนะอาจจะต้องรอดูอีกทีว่ามีความฟิตพอที่จะได้ลงเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงหรือเปล่านะครับ
อืมตัวเต็มทั้งคู่เลยฮะวันนี้
ผมก็คิดว่าน่าจะได้ลงอ่าตัวเต็มทั้งคู่ครับ
อืม
แต่ชุดใหญ่ทั้งคู่แน่เพราะว่าทั้งคู่ก็มีเป็นเป็นอะไรศึกแห่งศักดิ์ศรี
ใช่
ที่จะเอาที่สองให้ได้ครับอาร์เซนอลนัดนี้ถ้าชนะก็น่าจะการันตีที่สองเป็นที่แน่นอน ส่วนนิวคาสเซิลก็ถ้าชนะอาร์เซนอลก็จะแซงเป็นที่สองทันที
แซงไปที่สอง
นัดนี้นะครับผมว่าอาร์เซนอลกับนิวคาสเซิลเนี่ยก็น่าสนุกเพราะว่านิวคาสเซิลเนี่ยมีแรงกดดันมากกว่าอาร์เซนอลแน่นอนเพราะว่า
เขามีความหวังกว่า
อ่าและคือ
ผมว่าเขาความหวังเขายิ่งใหญ่
และคือยังไม่การันตีไปถึงยูฟ่าด้วย
ใช่
ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็คืออาจจะ
อย่าง
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ชนะนัดนี้มีสิทธิ์ไปสูงครับ
สูงแน่นอนสำหรับนิวคาสเซิลกับอาร์เซนอล
เอ่อคู่นี้เตะในวันอาทิตย์นะครับด้วยความที่วันเสาร์มี
อืม
ชิง เอฟ เอ
อ่าเป็นใครกับใครกับพี่เอฟเอครับ
เอฟ เอ ครับรอบชิงนะรอบสี่ทุ่ม
อืมรอบสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มครึ่ง
อืมเป็น
เอ่อคริสตัลพาเลซเจอกับแมนซิตี้
แมนซิ อ่าวันนี้พี่โดมมาแล้วทั้งทีคู่แรกทายไปเชลซีชนะแมนยูสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
คู่นี้พี่โดมคิดว่าเชลซีเอ้ยขออภัยครับอาร์เซนอลกับนิวคาสเซิลสกอร์จะออกมาที่เท่าไหร่
ผมว่าเสมอกันสามประตูต่อสาม
โอ้โหสกอร์สูงอีกแล้ว
อย่างน้อยยิงเยอะแน่นอน
อย่างน้อยยิงเยอะแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า อาทิตย์หน้าคลิปหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่าสกอร์ที่พี่โดมทายมาเนี่ยจะถูกหรือจะผิดนะ
อ่า
คู่แรกเชลซีชนะแมนยู สองหนึ่งคู่ที่สองเสมอ
ครับ สามประตูต่อสาม
อาร์เซนอลกับนิวคาสเซิลเสมอกันสามประตูต่อสามโอ้โห
คอมเมนต์กันได้นะครับถ้าเกิดว่าใครมีความเห็นที่แตกต่างนะฮะยินดีรับฟังนะฮะ
อืม อ่า ใช่คิดว่าเชลซีอาจจะชนะแมนยู เจ็ดศูนย์ เออ โอ้โหถึงถึงกับหันหน้าหนีนะ
เจ็ดศูนย์นี้คุ้นๆไหม
คุณคุณ
คุ้นๆไหม
มันเป็นสกอร์ที่ติดเดี๋ยวผมมาแล้วผมจะนี่หาอันนี้เลยฮะ
คุ้นๆไหม
ป้ายไวนิลมาติดเลยเจ็ดศูนย์ข้างหลัง
โอ้
โอ้ ไอให้เป็นไวท์บอร์ดไอ scoreboard เลยเจ็ดศูนย์เลย
อืม ยอมนะปีนี้เป็นปีของคุณจริงๆยอมเลย
เออต้องยอมนะ
ยอมยอมยอม
เออส่วนลิเวอร์พูลของทีมแล้วของผมเนี่ยก็ไม่มีอะไรให้คาดหวังแล้วเพราะได้แชมป์หมดแล้วตอนนี้
ครับ นอนเถอะนอนไม่ต้องเล่นแล้ว
เพิ่งดูข่าวมาชุดใหญ่ไปปาร์ตี้กันที่อันนี้หมดแล้วนะดูไบหมดแล้วนะ ไปดื่มวงดื่มไวน์อยู่นู่นหมดแล้วตอนนี้เหลือเด็กอายุสิบแปดยี่สิบเอ็ดมารอแข่งนั้นเนี่ย
โอ้ยตาย
เจอไบรตันเนี่ยออกไปเยือนไบรตันเนี่ย
ข่าวการซื้อตัวเป็นไงบ้างลิเวอร์พูลคึกคักอยู่นะ
คึกคักคึกคักครับอะไรฟินิมาฟิมปงก็ให้เป็นชื่ออะไรนะพี่แต่จะรู้ว่าชื่อฟิมปงแล้วกันนะ
เป็นปอง เจเรมี่หรือเปล่า
อ่าเจเรมี่ฟิมปงไหมอ่าแบ็คขวาของ
อ่า
ไบเออร์เลเวอร์เซน
เลเวอร์เลเวอร์
อ่าส่วนตอนนี้ข่าวข่าวอื่นๆก็ต่างต้องรอติดตามมีทั้งฟิมปงมีทั้งอะไรนะเวียต แต่ก็นี่
ฟลอเรียนเวียต
อ่าฟอเรนเวียตของ
แล้วก็
ใครจะมีตอนนี้ไหม
มิลอสเกอร์เกต
อ่าคือเคสที่อาจจะต้องมาแทนเอดูนเบนสัน แต่มันก็ยังเป็นข่าวฮะมันยังไม่ถึงช่วง
อืม แต่โดนแย่งไปแล้วหนึ่งตัว
ใครฮะ
ดีนฮุยเซน
โอ้โหตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนพี่
มาดริดเอาไปแล้ว
โอ้โหเสร็จเสร็จมาดริดฮะ
ใช่เสร็จมาดริดไปแล้ว
กองหลังจากบอร์นมัธนะฮะอืม
อืม
อ่ะวันนี้พวกเราสองคนก็จะมาพรีวิวสองคู่อย่างที่เราได้พูดกันไปก็คือเชลซีแมนยูอาร์เซนอลนิวคาสเซิลอ่า
ครับ
หากเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นที่แตกต่างอาร์เซนอลชนะนิวคาสเซิลชนะแมนยูแพ้ เจ็ดศูนย์ เชลซีชนะ <laughs> ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับวันนี้
เฮ้ยอยากไปฤดูกาลหน้าเร็ว
เฮ้ยใจเย็นๆเดี๋ยวยังไม่ได้ชิงยูโรป้าจะไปดูกันได้ยังไงล่ะอ่าเออ
ๆอ๋ออ๋อลืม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 
อ่ะวันนี้ผม Mr.T FOOTBALL กับพี่โดมหมาแดงครับขอลาไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับผม
โดมหมาแดงฮะ คร
สวัสดีครัับ
บ